แม่หนูก็มาหนูจะคุณแสงคุณแสงนะมา ฟ้าเรียกพ่อมาหน่อยฟ้ามานี่ลูก ลูกสาวอ่ะแล้วมีสามี
เอาคุณทนาย เราต้องช่วยเหลือสังคม อันนี้นะ เรามาจากทาราเป็นกระดาษทิชชู่ชั้นดีมาก อันดับหนึ่งของเมืองไทยต้องทาราเท่านั้น
เดี๋ยวก็เดือดแป๊บเดียว
นี่ซอสกระเทียมพริกไทยของชายครัวนะเรามาผัด ศูนย์อพยพนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนี่สนับสนุนโดยชายครัว
ไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ชิมก่อน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กระดาษทิชชู่ขออนุญาตยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นสูง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ อำเภอเมืองสระแก้วนะคะตำบลท่าเกษมค่ะ ที่วัดทุ่งพระนะคะ เรามาเยี่ยมศูนย์ผู้อพยพนะคะ จากชายแดนกัมพูชานะคะ อยู่ฝั่งจังหวัดสระแก้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดนะคะที่ให้ พี่น้องชาวไทยเขตชายแดนนะคะ หนีมาอพยพกันหนีอพยพกันมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีวงดุริยางค์เนาะของพี่ๆทหารนะคะ ที่ช่วย entertain เพื่อผ่อนคลายนะคะ ความเครียดให้กับประชาชนไทยของเรานะคะ นี่ฝั่งนี้เลยชาวบ้านก็ดูแบบ relax แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ส่วนแบรนด์ชายครัวของเรานะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ทารานะคะ ก็มาให้ ความเรียกว่าเติมพลังนะคะ ด้วยอาหารนี่เลยทุกคนนี่ค่ะ แต่ละอย่างนี่คือ ยำขนมจีนนะคะ จากซอสชายครัวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกนะคะ เราทำเป็นผัด เขาเรียกผัดไทยผัดไทยผัดไทยนะคะ นี่ตัวนี้ก็คือซอสนี่เลย ขอตากล้องจับมาตรงนี้หน่อยค่ะ คือน่าทานมากทุกคนอันนี้เป็นกระเทียมพริกไทย นี่แล้วนี่ผัดกะเพรานี่นะคะ แล้วคือนี่คือท่านพ่อของเรา <laughs> โชว์ก่อน <laughs> นี่ เป็นไงคะพ่อบรรยากาศวันนี้
ก็ดีครับดีมาช่วยกันนะมาช่วยชาวบ้านดีแล้วครับดีแล้วครับ
ให้พ่อแนะนำตัวในกล้องก่อน
อ๋อผมก็พันเอกสราวุธลบเมืองนะครับเป็นรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
9พอดีวันนี้มาร่วมบุญนะครับก็มีทีมงานนะทาง่
ค่ะ ใช ค่ะ
มาหลายๆส่วนมาช่วยกันนะครับมาดูแลประชาชนในพื้นที่นะครับ
ใช่ นี
ช่วง่นี้ก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพนะครับ
ค่ะ
ก็ในพื้นที่เราก็มีหลายศูนย์นะประมาณ40กว่าศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็น1ใน40นะครับ
อ๋อโอเคเลยค่ะที่นี่มีทั้งหมดกี่ท่านนะคะพ่อที่อพยพมา
อ๋อเดิมยอดเดิมนี่ประมาณสัก250นะครับแต่ตอนนี้ก็มีบางส่วนคือเป็นห่วงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็เจรจาหยุด
หยุด หยุด
ยิงพักหนึ่งแต่ว่าคน
stop ชั่วคราว
ชั่วคราวใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อนะคะ
ตอน นะ ครับครับผมครับ
นี่เลยค่ะมา นี่ทุกคนซอสชายครัวอร่อยชัวร์ทุกเมนูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวช่อง 5 มาทำข่าวด้วยนะ และนี่ก็คือทีมงานชายครัวของเราทุกคนดู
สัมภาษณ์คนผัดหน่อย
ทุกคนดูนี่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะสัมภาษณ์ก่อน <laughs> เป็นยังไงคะคุณ
อารมณ์ดีมีความสุข
อารมณ์ดีโอ้อันนี้อะไรเอ่ยไก่
ไก่กระเทียมพริกไทย
ทุกคนไก่กระเทียมพริกไทย น่าทานมากเฮ้ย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 ฮะฮะเฮ้ย
เออ เขาบอกว่าจะได้กินไหมเดี๋ยวนี้
จะกระทะคว่ำก่อน
ไอ้โอ้ดิมา
นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำเลย
ความกระทะ
อทุ่งตรงอาเจียงออกเจืองรายอาชะแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี จังจำแค่สุทนทำเก็บโอ้ย
มาแล้วค่ะ มาแล้วแม่ยกมาแล้วแม่ยกมาแล้วค่ะ
พอพูดเอาบอกว่าคือแรงเรอะไรรำทำเพลงเอาด้วยจังหวะดีดีนะ
ยั่วยั่วฮะ
ยั่วคือเดือยเนี่ยเดือยเนี่ย
อันนี้ยั่วโมโหนะ
อันนี้เขาเล่นบทบาทหา คือหนูเต้นแรงไม่ได้ไง โอ้คนนี้เยลมแกเรา เอาผมยาวสีขาวเก่าจัง บทเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางพัดวีเรื่องสายใจ
อ๋อ เอาแนวนี้ของกินง่ายกว่า ตักได้เลยครับก้อยก้อยก้อยตักนี่
เก็บแล้ว น้ำยำชายครัวนะครับทำยำขนมจีน อร่อยจบครบในขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปึ๊บ
อันนี้ลูก
ปึ๊บ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ถือทีเดียวเลยอีกนิดนึงก็ได้
อ่า
พอโอเค
ครับ
ยายก็มาสมทบยายมาสมทบ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับพ่อ
ได้ไหม เดี๋ยวผมวางไว้นี่เนาะเอาก็ปุ๊บเลย
ครับ เราช่องไหมครับ
นะอันนี้เอาไหมคะหมูกระเทียมอร่อย อ๋อเอาหมูกระเทียมเพิ่มตักสองอันก็ได้ลูก
หยิบได้เลยครับ ใครแล้วช่องมาได้เลยนะครับ เอาแล้วช่องไหมแม่ เอากี่ถ้วยครับ
อันนี้แม่ค่ะ
ไม่พอมาเอาใหม่นะครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ผมก็เป็นกำลังใจให้ พ่อแม่ ที่อยู่ชายแดนแล้วก็มาศูนย์อพยพที่นี่
อ่ะอย่างพี่เอง เป็นคนใต้นะคนใต้ใกล้ๆคนใต้นะพี่เป็นใต้นะเดี๋ยวนี้เนาะ อยากให้กำลังใจนะทุกคนสู้ๆคำว่าสู้จริงๆแล้ว
รสช่องครับ
แม่จะเอาของหวานใช่ไหม
เอาของหวานไหม ครับ อันนี้ก็ได้แม่
กระเทียมนิดนึงกะเพรานิดหน่อย
ใจเอ๋ยทำไมรักใครฉันง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย
เหงาใจ เป็นจังได้ครั้งเส้นทางสองสี่ คืออายคนที่
แต่ละคน
เหมือนคืออำเภอหรืออาย
น่ารักมากเนาะเราก็ บอกว่ามาพร้อมกับนี่เลย
รถเท้าคำ
ชายครัวแล้วก็กระดาษทิชชู่ทารา
สู้หมูยอบ่ได้ ลูกสาวบนยึดใจ คืออายจึงได้ใจได้ มอนมนครั้งเส้นทางสองสี่ คืออายคนดี หวนคืนมาทวนความจำ
วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากๆที่เราได้ ในนามแบรนด์ชายครัวนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ตั้งใจเดินทางมาที่นี่เพื่อมามอบความสุขเพื่อปรุงอาหารให้กับทุกคน แล้วก็เห็นพี่ๆทุกคนนะครับ มีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็ว ทุกคนจะได้กลับบ้านนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ปีใหม่ปีนี้มีความสุขกัน แล้วก็เราอยากจะฝากอะไรอ่ะมอบเลย
คิดถึงบ้านกันหรือยังคะ คิดถึงแล้วเนาะ
ตอนเล็กบอกว่าคิดถึงมาก ไม่ได้ไปเรียนหนังสือเลย
เปิดเทอมเมื่อไหร่คะลูกเขาจะให้กลับโรงเรียนไหม
จริงๆวันนี้ปล่อยให้กลับบ้านแล้วด้วยบางส่วน กลับได้
ดีครับดีครับ ขอให้สงบโดยเร็วเนาะเราก็จะฝากแบรนด์ชายครัว ซึ่งแบรนด์ชายครัวเป็นแบรนด์ซอสสำเร็จรูปนะครับ โดยการปรุงอาหารของเราคือไม่ต้องใช้เครื่องปรุง อย่างเช่นซอสกะเพราซอสกระเทียมพริกไทย น้ำยำปลาร้าสุดแซ่บซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกทั้งหมดเนี้ยเป็นสำเร็จรูปในขวดเดียว ฝากติดตามในช่อง TikTok ชายครัว ช่อง Facebook ชายครัว แล้วก็ช่อง Shopee ชายครัว ใครที่สนใจ ใครที่ทานแล้วอร่อยฝากบอกแนะนำบอกต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวนะพี่บิ๊กเมื่อกี้ก็ถามมาว่าเอ๊ะทำไมมือนี้อร่อยมากเพราะชายครัวเหรอมีกี่รสชาติ
ชายครัวเป็นแบบชายครัวขวดเป็นแบบ
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูเดี๋ยวเอามาให้ดูเอามาให้ดู
เดี๋ยวให้ดูขวดชายครัวนะครับ ของเราตั้งใจทำแบบซอสมาเพื่อทุกครัวเรือนนะครับโดยการปรุงอาหารใครที่ทำอาหารไม่เป็นใครที่แบบว่าไม่ชอบทำอาหารนะถ้ามีชายครัวบอกเลยว่าขวดเดียวจบ
ทำอาหารไม่อร่อย
นี่ไง
แต่อยาก
อร่อยแน่นอน
มีกี่รสชาติบอกไปเลย
ทำ ใครปรุงอาหารไม่อร่อยแต่อยากทำอาหารเอง
นี่ ถูกต้อง
แล้วให้อร่อยก็ให้ชายครัวช่วยเลย
ภายใน3 นาทีนะครับไม่ต้องปรุง
อร่อยเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะ
นี่
ใช่นะครับ
คะ ส่วนตัวน้ำยำเนี่ยเราสามารถทำส้มตำได้ด้วย
ตำส้มตำได้ด้วยนะ
ใส่เป็นต้มยำได้ด้วยก็อร่อยเหมือนกัน
ถูกต้องครับใช่
1 ขวดนะคะทำได้มากกว่า5 เมนูนะคะ
เยอะมากนะครับแล้วก็ทำได้เยอะ
อย่างตัวซอสกระเทียมพริกไทยของเรานะคะก็สามารถทำเป็นต้มจืดได้หมักเนื้อหมักหมูได้นะคะก็เป็นผัด พริกไทยได้ด้วย
ใช่ครับทำแกงจืดได้ด้วยนะกระเทียมพริกไทยนะครับ
อร่อยทุกเมนูนะคะ
โอเคฝากชายครัวไปด้วย
ฝากชายครัวด้วยนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าแบรนด์เราคือแบรนด์ที่เราทำมานะครับด้วยความตั้งใจอยากส่งต่อความอร่อยให้กับทุกครัวเรือนให้พี่น้องชาวไทยได้รับความอร่อยแบบไทยๆเลยครับ
แล้วก็
แล้วทานข้าวเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมหยิบทิชชู่ทาราของเรา
อ่าใช่
ขึ้นมาซับด้วยนะคะหรือว่า
อันนี้ก็
มือเลอะก็ใช้เช็ดมือได้เลย <laughs> นะคะทิชชู่ทาราของเราใช่ค่ะเช็ดทุกอย่างเลยนะคะแม่นะ
ครับ นี่แม่ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เช็ดได้ทุกที่เลยนะแม่นะ
มาช่วยนะครับมาช่วยทุกคนเลยทิชชู่ทารานะครับฝากด้วยนะหนานุ่มแน่นอนทุกบ้านต้องมีติดไว้
นะคะ พี่ๆทหารค่ะอร่อยไหมคะขอเสียงหน่อย
ทิชชู่เหรอ
อร่อยอยู่อร่อยอยู่อร่อยอยู่อร่อย
ทานข้าวอยู่
อร่อยจน
ทิชชู่อร่อย
อร่อยอร่อยครับอร่อยแน่นอนนะครับ
พี่หมายฝากให้กำลังใจอีกรอบหนึ่งทหารด้วย
ก็นะคะก็ให้กำลังใจทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทหารนะคะที่อยู่แนวหน้าหรืออยู่ทุกฝ่ายเลยนะคะแล้วก็เป็น ประชาชนครัวเรือนนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนปลอดภัยค่ะนะคะ
ครับก็ ในนามชายครัวนะครับกับทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทั้งแนวหน้านะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังประชาชนทุกคนนะครับขอให้สถานการณ์สงบโดยเร็วนะครับให้ทุกคนปลอดภัยและขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปแจกซอส ชายครัวของเรานะคะกับกลุ่มคุณหมอสาธารณสุขใช่ไหมคะ ทุกท่านคือเป็นแพทย์หมดเลยนี่ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกนะคะ ใช่ค่ะเอามือลงไปคลุกได้เลย
ไม่ใช่
ขยำได้เลยนะคะอันนี้เป็นน้ำปลาร้าสุดแซ่บค่ะ อันนี้แซ่บ
แซบแซบนะ
นะ นะคะ แซ่บ
ตัว
แซ่บเหมือนคนเลยนะคะ อันนี้กระเพราแจ๊ชชั่นค่ะ
นี่กะเพรานี่กะเพรา
อันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยค่ะ และอีกหนึ่งท่านหนึ่งขวดไปเอามา <laughs> เดี๋ยวเอามาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ไม่เห็นหน้าเหมือนกันนะหันหน้าได้เห็นหน้าพอดีเลย